สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ถือว่าโอ้มื้อนี้อากาศดีอยู่ทางสกลนครนะคะ อากาศเย็นๆเย็นสบาย สายมากก็สิบ่ฮ้อนปานใดเนาะค่ะแต่ว่ากลางวันมันก็ฮ้อนๆเกือบทุกพื้นที่เนาะค่ะให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะที่กำลังออกไปทำงาน <coughs> กำลังเดินทาง หรือว่ากำลังอยู่กับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยอันนี้อวยพรเป็นอันดับแรกก่อนเนาะค่ะเบิ่งหมอลำกับเบิ่งม่วนๆเนาะค่ะคุณครูก็ไปให้กำลังใจหมอลำเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอ่าตลอดตลอดมานะคะมื้อวานนี่ก็เห็นคลิปที่พี่ทวนรถตู้นะคะเป็น เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวผู้หนึ่งที่เพิ่นอ่าไป อ่าก็ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตั้งแต่เที่ยงจนกระทั่ง <laughs> อ่าแลงมายังยังบ่ทันได้เอาให้อยู่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณครูนำเป็น เอฟ ซี ของอ่าน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมานะเนาะก็เพิ่นก็ไปเว้าถึงใส่เสื้อนักสู้ภูพานนะคะของช่องคุณครูแมวเหมียวกับมุกวรพงษ์นะก็ขอบคุณเด้อค่ะที่กล่าวถึงเฮาแล้วฝากความคิดฮอดหาน้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงาน พี่ทวนรถตู้เพิ่นก็เคยเดินทางมาสกลนครนะเจอกันกับคุณครูนี่สองครั้งแล้วครั้งที่หนึ่งก็คือเพิ่นมารับปริญญาแล้วก็แวะมาหาในฐานะที่เป็น เอฟ ซี คุณครูก็พ้อกันแล้วก็พากันไปไหว้พระธาตุเชิงชุมนะคะครั้งที่สองก็คือมาร่วมงานผ้าป่านะคะวันที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คุณครูแมวเหมียวจัดขึ้นมาพร้อมกับ เอฟ ซี อ่าน้องมานะ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางพี่ทวนเพิ่นกับทีมงานรถตู้เพิ่นมาตั้งสิบเอ็ด สิบสองคนพากันมาร่วมทำบุญนำกัน <laughs> นะคะร่วมทำบุญนำกันแล้วก็โอ้นะคะสร้างความประทับใจ เอาโรงทานมานำเนาะค่ะเอาโรงทานมานำเอาขนมข้าวต้มมาแจกโอ้ยล้นเหลือล้นหลามกันเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็ประทับใจนำกันเห็นพี่ทวนมีความตั้งใจมีความจริงใจต่อกันก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์จากการเป็น เอฟ ซี ของหมอลำและพ้อกันเห็นเพิ่นพากันไปต้อนรับ ทางทีมงานอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปพบอ่าหลวงปู่เนาะค่ะหลวงปู่ไปกราบไปไหว้นมัสการเพิ่นเนาะค่ะก็ถือว่า อ่าเป็นการสร้าง หยังก็ ความ อ่าสิริมงคลความเป็นสิริมงคลให้กับตัวตนเจ้าของเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหลวงปู่เพิ่นก็ปกติเพิ่นก็บ่ได้ออกมาหาไผง่ายๆเนาะค่ะเนื่องจากเพิ่นก็อายุหลายเนาะค่ะเห็นบอกว่าแปดสิบแปดเนาะค่ะแปดสิบแปดปีนะคะก็ออกมาต้อนรับออกมาให้พรเนาะค่ะออกมาให้ให้พรแล้วก็ อ่า ให้หยังก็ ให้วัตถุมงคล <laughs> เป็นสิริมงคลกับทางน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานต้องขอบคุณพี่ทวนนะคะพี่ทวนรถตู้ที่เพิ่นใส่ในชื่อช่องเพิ่นเนาะค่ะได้มาอ่าให้การดูแล take care น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานนะคะก็ดีใจเพิ่นก็ส่งภาพส่งหยังมาให้เฮาก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆตอนแรกเพิ่นก็ชวน น้องมานะเนาะค่ะกับทางครอบครัวกับทางอาแคทเนาะค่ะให้ไปนอนอยู่บ้านเพิ่นบัดนี้เห็นอาแคทบ่ได้ไปนะคะน้องก็จะเดินทางไปกับอิหยังก็กับทางอ่ารถทัวร์นะคะก็เลยบ่สะดวกที่จะไปรับเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหมายบ่เป็นหยังยังมีโอกาสในคราวต่อๆไปนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นว่าเราเบิ่งหมอลำแล้วนอกจากได้ความสุขสนุกสนานเป็น เอฟ ซี กันและกันแล้ว ความเอาใจใส่ของ เอฟ ซี ที่มีต่อศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็การบวกกับความหยังก็ความมีน้ำใจที่มีต่อกันก็เฮ็ดให้เกิดมิตรภาพให้เกิดความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะต้องขอบคุณทางพี่ทัวร์แล้วก็ครอบครัวนะคะที่ได้มาต้อนรับได้มาเอาใจใส่ได้มีของฝากของต้อนไปกับหยังก็ทางอ่าทีมงานทางของน้องอุ๋งอิ๋งทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่ามาจากช่องคุณครูแมวเหมียวครูมุกวรพงษ์น้องอาจจะงงๆเนาะ <laughs> เป็นผู้ใดเด้จริงๆคุณครูก็เฝ้าติดตามน้องมาตลอดเพิ่นอาจจะบ่จื่อบ่ได้ถ้าเกิดบอกว่าอ่าครูมุกวรพงษ์ครูแมวเหมียวที่พาไปหยังก็อ่ารีวิวสินค้าของชามีน่ะเออน้องอาจจะคิดได้คิดออกเนาะค่ะเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะกล่าวกล่าวถึงโปรเจกต์กล่าวถึงกิจกรรมที่เราได้เฮ็ดร่วมกันก็จั่งสิได้คิดพ้อก็บ่เป็นหยังนะคะขอเอ่ยชื่อเอ่ยกล่าวแค่นี้เราก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าอ่าสิ่งที่เราเว้าไปหาน้องหรือเฮ็ดกิจกรรมเฮ็ด YouTube ก็เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเว้าถึงศิลปินอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุมื้อซุมื้ออยู่ค่ะนั่นก็คือความชื่นชอบความชื่นชมสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะสำหรับน้องมานะเด้อคุณครูแม่เหมียวให้กำลังใจนะกำลังสร้างความฝันของเจ้าของให้เป็นจริงมีโอกาสคุณครูก็จะไปให้กำลังใจถึงบ้านนะคะถึงบ้านเมื่อคราวก่อนนี่กำลังแบบขุดหลุมเนาะขุดหลุมคุณครูก็ไปเห็นนั่นล่ะเบิ่งอ่าแบบบ้านแปลนบ้านคุยกับปู่คุยกับย่าคุยกับทางอ่าช่างเพิ่นก็พอเข้าใจในในในสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างกำลังสร้างสร้างฝันให้เจ้าของก็ขอให้กำลังใจแล้วก็อีกอย่างของน้องโซเฟียเด้อคุณครูแม่เหมียวให้กำลังใจมาตลอดเด้ออีหลาน้อยเรียนหนังสือไปให้เก่งการแสดงก็ให้เด่นนะคะนี่คือการสานฝันเจ้าของให้เป็นจริงให้เอาใจใส่ทุกอย่างให้เอาใจใส่ทุกเรื่องนะคะความฝันของเรามันก็สิเป็นจริงได้อยู่ที่ความพยายามอยู่ที่ความอดทนฝึกฝนเจ้าของนะคะจะจะอ่าเติบโตตามรอยศิลปินที่เราชื่นชอบมีไอดอลของตัวเองเป็นไผแล้วก็อยากเป็นให้ได้ไอดอลน่ะค่ะก็บ่ยากเลยถ้าเกิดเรามีความตั้งใจศิลปินต่างๆที่เพิ่นประสบความสำเร็จก็คือมาจากความพยายามความอดทนแล้วก็ความมีวินัยในกับเจ้าของที่สำคัญอย่าลืมคนมีบุญมีคุณต่อเราคนอ่ากลุ่มเหล่านี้นั่นล่ะนั่นล่ะคือคนที่ชื่นชอบเราถ้าเกิดเพิ่นชื่นชอบเราตลอดไปตลอดไปอ่าการเติบโตของการเป็นศิลปินก็สิคงอยู่กับขวัญใจอ่าเป็นขวัญใจของ เอฟ ซี ตลอดไปนะคะอันนี้ก็ฝากให้น้องโซเฟียนำแล้วก็ศิลปินทุกคนทุกท่านอย่าลืมเด้อค่ะว่า เอฟ ซี คือคนให้กำลังใจ คนที่ให้มาลัยน้ำใจ ถ้าเกิดเราเป็นที่รักที่แพงของ เอฟ ซี จั่งใดจั่งใดเราก็อยู่ในวงการการแสดงได้อย่างดี เพราะฉะนั้นก็ อ่า เราต้องจำมื้อแรกที่เรามาว่าเรามีไผแหน่ที่มาให้กำลังใจเรา คนใดมีบุญมีคุณต่อเรา มีโอกาสมีวาระหยังก็ให้ได้ทดแทน ให้ได้ตอบแทนนะคะ ตอบแทนในที่นี้บ่ต้องเป็นเงินเป็นคำ ขอแค่น้ำใจ ขอแค่กำลังใจดีๆนะคะ ที่มีต่อกัน คุณครูแมวเหมียวกับมุกวรพงษ์นี่ มักจะแต่งเพลงเป็นการให้กำลังใจอยู่ตลอดตลอด ฟังยามใดก็รู้สึกประทับใจ ลองฟังเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งก็คือเพลงอะ ทุกอย่างล้วนมีที่มาเด้อค่ะ คุณครูก็ขอมอบให้ศิลปินทุกคนว่าเราเติบโตทุกมื้อนี้บ่ได้มาโดยหยังเกาะ โดยตัวเราเองทั้งเบิด ต้องมาจากคนที่ให้กำลังใจ คนที่แนะนำเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเด้อ คนใดมีบุญมีคุณ คนใดที่มี อ่า สิ่งดีๆต่อเรา คำเดียวที่เราเฮ็ดแทนได้เพิ่นก็คือการขอบคุณนะคะ เหมือนเช่นคุณครูแมวเหมียวมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคุณครูแมวเหมียวกับครูมุกวรพงษ์ คู่หูดูโอมุกแมวคนทำเพลง มักเพลง มักหมอลำ แล้วก็ชื่นชอบกับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน เอามื้อนี้ทักทายไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพ้อกันใหม่ เดินทางปลอดภัย ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ